ลูกครับ เดี๋ยวแม่ไปทำงานหนูก็ต้องฝึกที่จะลองอยู่คนเดียวนะ นะคะ ไม่ติดกันเกินไปนะคะ รู้ไหมจ๊ะ ลูก นอนนอนนะคะ อืมมันช่วยโกโกวาลูก โกโกวาที่หนูอยากได้อะครับ
ใช่ซอยนี้หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า สงสัยแล้ว หรือซอยนู้น ลองไปดูซอยนู้นไหมเดี๋ยวจะดูซอยนี้อ่ะเขาเดี๋ยวเขาไปดูกันไนล่าครับ ไนล่า มันไม่ใช่หลังนี้อ่ะ มันอยู่อีกซอยหนึ่งอ่ะ <laughs> ตำแหน่งมันใช่แต่บ้านมันไม่ใช่อ่ะลูก ไปดูบ้านนู้นกันไหม กลับบ้าน